ฉันต้องการจะคุยมีแค่เธอมีแค่เธอนะคุยแค่กับเธอมีแค่เธอนะ เที่ยงคืนตีหนึ่งก็แล้วยังไงก็คุยได้อยู่จะกี่หมื่นจะกี่ร้อย
ตัวพี่เองเนี่ยพอหลักสี่นะโอ้จะไปโหม ออกกำลังกายแบบเหมือนสมัยตอนอายุแบบ30ต้นๆก็ไม่ได้แล้วไงจะแบบให้ไปยกเวทอะไรขนาดนั้นเราก็กลัวกระดูกกระเดี่ยวจะหักเราก็ต้องแบบพอดีพอดีนะฮะแล้วก็บางครั้ง่
ใช
สิ่งที่พยายามจะทำแหละอย่างที่บอกว่ามันยากทุกอย่างแต่ถ้าเราหาหนทางตรงนี้ให้มันเจอเนาะก็ กินให้พอนะนอนให้อิ่มใช่ไหมแล้วก็เอาง่ายว่า มีความสุขกับอะไรก็หาจุดที่ไปทำแต่ที่พูดมานี่คือสิ่งที่ยากที่สุดคือออกกำลังกาย
ปามาชอบออกกำลังกายมากแต่มันก็จะมีบางช่วงที่รู้สึกว่าไม่ไหวไม่มีแรง แต่อาทิตย์เนี้ยปามฝืนไปฝืนไปจนแบบโอเค วันเนี้ยไม่ได้ออกแต่รู้สึกแบบ ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ทำสัก3-4 วันมันก็จะเริ่มแบบ เออ เสพติด ตอนนั้นยกได้20 กิโลเลยอะไรเงี้ย
อ่า <laughs> คือมันก็ต้องแบบอย่างที่บอกว่าเรามีความสุขกับอะไรอย่างตอนนี้ถ้าถามปา
สนใจ ตั้งแต่ได้